ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนลัคนาอยู่มีนกุศราชนิรินทร์มีบุญใช่ชั่วเมื่อหน้าเป็นชู้ชู้เมียน่ากลัวเมียงามกว่าผัวมักนิราชคราดครานะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสท่านพระนิพนธ์ไว้นะคะค่ะคือชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนก็จะเป็นคนมีความรู้มีความสามารถเก่ง
เก่ง
นะคะแล้วก็เป็นคนเรียกว่าส่วนมากจะเป็นคนดี
ใช่
คนมีศีลธรรม
เป็นคนที่รักความถูกต้อง
รักความถูกต้องมี คุณธรรม มี เรียกว่าศีลธรรมที่ดี
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นคน ที่น่าเคารพยกย่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ดาวตอนนี้ก็ให้คุณเต็มที่นะคะ ทั้งดาวพฤหัสบดีดาว อีกหลายๆองค์นะคะตอนนี้เมื่อสักครู่ได้คุยถึงดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระราหูแล้วก็คุยกันถึง อิทธิพลของดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเช่าเรือนลาภะภพที่ 11 ตอนนี้จะโคจรยกย้ายในวันที่ 1 มีนา 2566 นี้ไปที่ราศี กุมซึ่งเป็นภพวินาศ ดาวลาภะมาสถิตที่ภพวินาศอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะได้พูดถึงนะคะ ลาภะเป็นเกษตรไปแล้วนะคะเรียกว่าคนลัคนาราศีมีนเนี่ยดีในลาภผลรายได้นะคะจากคนเก่าๆคนแก่ๆนะคะสำเร็จเหนื่อยหน่อยช้าหน่อยนะคะหรือบางท่านเนี่ยได้อสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินนะแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้นะคะดาวพระเสาร์เนี่ยเรียกว่าโคจรไปที่ภพวินาศนะคะโชคดีนะคะที่อยู่ภายใต้พื้นที่ของราศีกุมเนี่ยเรียกว่าเป็น เรือนคู่มิตรแล้วก็เป็นธาตุที่ส่งเสริมกันก็คือธาตุลมนั่นเองพระเสาร์นี้เป็นดาวธาตุไฟนะแต่ความวินาศนะคะลาภะไปวินาศคนที่เคยช่วยเหลือมิตรผู้การช่วยเหลือคนเก่าๆคนแก่ๆอาจจะช่วยเหลือท่านไม่ได้เต็มที่ลาภผลก็โดนใช้จ่ายไปนะคะเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือทำอะไรเกี่ยวกับอาจจะต้องปรับปรุงสำนักงานที่ดินอสังหาริมทรัพย์ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะเรียกว่าทำไม่จบนะคะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยสถิตเนี่ยหนึ่งราศีเนี่ย2 ปีครึ่งอาจจะเรื้อรังอาจจะยาวนานอาจจะเครียดนะคะพระเสาร์เนี่ยอยู่หลังลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเบียนลัคนาเสาร์เป็น 12 แก่ลัคนาโดยเฉพาะพระเสาร์เนี่ยเป็นบาปเคราะห์ใหญ่ ท่านจะมีความเครียดเกิดขึ้นในเรื่องลาภผลนะคะที่ได้จากคนเก่าๆคนแก่ๆที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยอาจจะช่วยเหลือท่านไม่ได้นะคะแต่ยังโชคดีดาวประจำตัวของท่านเป็นราชาโชคคือท่านนี่แหละนะคะช่วยเหลือตัวเองนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นครูบาอาจารย์เจ้านายผู้ใหญ่ที่อายุที่ยังไม่ ถึงกับอายุมากเท่าไหร่นะคะ
ไม่แก่เท่าไหร่
ไม่แก่เท่าไหร่ไม่ถึงกับดาวเสาร์
อ่า
ก็ยังช่วยเหลือท่านได้เป็นอย่างมากนะคะเรียกว่าเสาร์วินาศแต่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในจุดที่ดีก็ถือว่า
อ่า ค่ะ ให้คุณ คุ้มโทษคุ้มภัย
คุ้มโทษคุ้มภัย
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นให้ทำสิ่งที่ดี
ใช่ค่ะ
ถ้าทำสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยอาจารย์
ใช่ค่ะ
ต่อให้ดวงไม่ดีถ้าทำสิ่งที่ดีเนี่ยก็จะดีเออแต่ว่าถ้าดวง
ใช่ค่ะ ก็มีคนช่วยเหลือ นะคะ
ดีมากแต่ว่าทำสิ่งไม่ดีอาจารย์เรียกว่า
ก็ถอดนะคะ
เรียกว่าทอนไป
ตัดทอนนะคะ
ตัดทอนแล้วก็ตัดกำลังนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ดาว สามารถช่วยเหลือท่านได้เมื่อท่านเป็นคนดีแล้วก็มีศีลธรรมนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าได้กลัวนะคะสำหรับท่านหลายๆท่านที่กำลังครุ่นเครียดเรื่องเกี่ยวกับดาวพระเสาร์อาจารย์ตอนนี้บางคนเครียดมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ เครียดโดยเฉพาะช่วงนี้แหละค่ะอาจารย์
เครียด ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยสังเกตนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยองศานะคะ
ค่ะ
อยู่ร่วมกับพระอาทิตย์นะคะเรียกว่าพระเสาร์ดับนะคะองศาเนี่ยพระเสาร์27องศา54ลิบดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระอาทิตย์28องศา22ลิบดา
ค่ะ
นะคะเรียกว่าผ่าน จุดดับสนิทมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าลาภผลรายได้ช่วงนี้
มืดมน
มืดนิดนึง
ค่ะ
รออีกสัก5วัน
ค่ะ
นะคะก็จะดีขึ้น
ถึงจะค่อยๆสว่างขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ตอนนี้ดาวเรียกว่าดาวพฤหัสก็ยังให้คุณอยู่
ให้คุณนะคะ
นะคะยังคุ้มโทษคุ้มภัยอยู่
ใช่ค่ะตัวท่านมีกำลังมีความเข้มแข็งนะคะ
นะคะ มีกำลังด้วยตัวของท่านเอง
ใช่ค่ะ
เมื่อท่าน เรียกว่าเป็นคนดี
ใช่ค่ะ
นะคะก็ย้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็เราไปต่อที่ดาวอีกองค์เลยอาจารย์ดาวพระมฤตยูซึ่งน่าสนใจมากมาจากภพวินาศตอนนี้อาจารย์วินาศมาสถิตที่ภพกระดุมพระอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะมฤตยูเนี่ยอยู่ที่ภพกระดุมพระจริงๆเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ปี 2559
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยกออกไปเนี่ยนะคะเมื่อปี 65 นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะเรียกว่าลัคนามีนเนี่ยเหมือนจะเบาสบายแต่ว่าช่วงธันวานะคะมฤตยูเนี่ยก็โคจรย้อนนะคะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พัก ราศีนะคะเข้ามาที่ราศีเมษนะคะซึ่งทำให้มีผลกระทบในเรื่องการเงินการทองนะคะเพราะว่าเป็นภพกระดุมพระแล้วยังร่วมกับพระราหูอีกด้วยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีได้เข้ามาก็ต้องจ่าย
อืม
มากเป็นพิเศษเพราะว่าดาวบาปเคราะห์ใหญ่2องค์นะคะทำผลกระทบกับ เรียกว่าเรือนการเงินของท่าน
ค่ะ
นะคะแต่อีกไม่นานแล้วนะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยจะยกย้ายนะคะออกจากภพกระดุมพระไปที่
ค่ะ สัจจะ
ราศีพฤษภนะคะภพสหัชชะ
ค่ะ
นะคะในวันที่8มีนาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้
ค่ะ ค่ะ
มีดาวใหญ่ นะยกย้ายใกล้ๆกันนะคะวันที่ 1มีนาเนี่ย
ย้าย ค่ะ สามองค์ค่ะ
ดาวพระเสาร์
ค่ะ
วันที่8มีนาคมดาวพระมฤตยูซึ่งให้ผลดีกับคนลัคนาราศีมีนนะคะ
มฤตยู ค่ะ ค่ะ
ยกย้ายออกจากภพการเงิน
ค่ะ
การเงินท่านก็เรียกว่าเก็บได้มากขึ้น
ค่ะ
นะไปอยู่ภพสหัชชะอีก7ปี
ค่ะ
นะเป็นเรื่องราวของ สังคม การเดินทางพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าการติดต่อนะคะ
การสมาคมต่างๆค่ะ
การเดินทางการสมาคมต่างๆถือว่าให้คุณกับคนลัคนาราศีมีนอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดาวพระมฤตยูซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับ วิญญาณ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับสิ่งซ่อนสิ่ง
ค่ะ
เร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับ พูดผีปีศาจเทพาอารักษ์นางไม้สิ่ง สิ่งอะไรอาจารย์เขาเรียก
เรียกว่าอาเพศ
ภัยอาเพศทายมฤตยู
นะคะ ภัยอาเพศเชื้อโรคนะคะซับซ้อน
เชื้อโรคสิ่งที่มองไม่เห็นโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปสถิตที่ราศี พฤษภ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพสัชชะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเข้าสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็ ถ้าระมัดระวังอาจารย์ก็จะไม่มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นคือเราทำสิ่งที่ดี
ใช่ค่ะ เรียกว่ามฤตยูเนี่ยเป็นดาวกรรม
ค่ะ
ทำดี
ค่ะได้ดี
นะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้า เรียกว่าดูที่การกระทำถ้าทำไม่ดีเนี่ยมฤตยูเนี่ยเรียกว่าหักโดยไม่คาดคิดเลยนะคะ
ลงโทษ หักครั้งคัน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ดาวพระมฤตยูก็จะยกย้ายในเดือนหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการเข้าสังคมการติดต่อการสื่อสารต่างๆท่านก็ต้องระมัดระวัง
สมาคม ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสังคมอาจจะเคยอยู่ที่เดิมๆก็เปลี่ยนมาต้องเปลี่ยนอยู่ที่ใหม่นะคะ
นะคะ ค่ะ อยู่ที่ใหม่ นะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะคะอาจารย์เราไปต่อดาวพระเกตเลยดาวพระเกตก็น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
วินาศมาสถิตที่ภพมรณะอาจารย์ตอนนี้ร่วมกับดาวจันทร์จิตใจอารมณ์ของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนตอนนี้ปั่นป่วนยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะพระเกศนะคะไปภพไหนเรือนไหนก็วุ่นวายนะคะอยู่ภพมรณะก็วุ่นวายเรื่องมรณะมรณะหมายถึงมรดกพินัยกรรมนะคะเรื่องสุขภาพความเป็นความตายการเปลี่ยนแปลงการย้ายถิ่นนะคะหรือช่วงนี้ท่านอาจจะเดินทางไกลแล้วก็ได้โชคได้ลาภนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระจันทร์
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระจันทร์เป็นดาวจิตใจ
ค่ะ ซึ่งมาจากภพปุตตะ
นะคะ
มาร่วมกันอาจารย์ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ขออภัยค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นปุตตะมรณะนะคะก็ในเรื่องบุตรบริวาร
ค่ะก็ต้องระมัดระวัง
นะคะอาจจะมีปัญหาใช่ค่ะ
ค่ะดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
อาจจะเรียกว่า ดูแลบุตรหลานของท่านให้ ดูแลอย่างใกล้ชิดอาจารย์ช่วงนี้นะคะดูแลอย่างใกล้ชิดดูแลอย่างระมัดระวัง จะได้ไม่เกิดความเสียหาย ต้องดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้นะคะคือดาวพระเกตเมื่อไปสถิตอยู่เรือนไหนภพไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ดาวนี้ก็จะไปกระตุ้นก็เรียกว่าดาว พระเกตเนี่ยเป็นดาวเหยียบเรือสองแคม นกสองหัวเหยียบเรือสองแคม แล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็ทำให้ถ้าอยู่กับดาวดีก็ทำให้ตรงนั้นดีไปด้วยถ้าอยู่กับดาวร้าย
ค่ะ
ก็เรียกว่า ส่งเสริมให้ดาวนั้นร้ายยิ่งขึ้นทวีความร้ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับมรณะเกี่ยวกับเรื่องเสียเสียหายหายเนี่ยอาจารย์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเกตอาจารย์เราไปต่อที่ดาวอีกองค์เลยซึ่งเพิ่งยกย้ายมาเหมือนกันอาจารย์คือดาวพระศุกร์
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสัจจภพที่3และก็เจ้าเรือนมรณะนะคะ ภพที่8ตอนนี้โคจรสถิตที่ภพวินาศอาจารย์ ดาวเกี่ยวกับ ดาวการเงินดาวความรักสถิตที่ภพวินาศอาจารย์ แล้วก็โดดๆด้วยตอนนี้วินาศโดดๆจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ สหัชชะไปวินาศนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นดาวพระศุกร์ด้วยนะคะในเรื่องความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะคะเนื่องจากอยู่วินาศนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มรณะมาวินาศด้วยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเพื่อนฝูง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมี การติดต่อคำพูดกันเรียกว่าการสื่อสารก็ได้นะคะอาจจะมีปัญหาหรือเพื่อนฝูงที่เคยคุ้นเคยกันนะคะไปตกวินาศ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอาจจะแทงข้างหลังท่านอยู่ตอนนี้ก็ได้
ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อนอาจจะ
เพื่อนพี่น้อง
เพื่อนพี่น้องหรือคนที่รู้จัก
ใช่ค่ะ
คนที่เราไว้วางใจอาจจะทำให้เราได้รับความเสียหาย
ใช่ค่ะ
หรือสิ่งที่ท่านทำไว้เสียหายอาจจะถูกเปิดขึ้นมาตอนนี้ถูกหักหลัง
ใช่ค่ะ ถูกหักหลัง เรื่องความรัก นะคะ
เรื่องความรักเรื่องการเงินตอนนี้นะคะท่านอาจจะถูกหักหลังได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านอาจจะถูกเปิดโปงอาจจะถูกหักหลัง อาจจะถูกเรียกว่า ทรยศ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นได้หมดเลยนะคะเนื่องจาก
ต้องรอนะคะอาจารย์รอนะคะในวันที่
ค่ะ
18 กุมภาพันธ์นะคะซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรทับลัคนานะคะร่วมกับดาวพระพฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยดีในเรื่องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะอยู่วินาศนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนพระราหูด้วยอาจจะแอบทำอะไรอยู่ข้างหลังที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะเรียกว่าต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ
ดาวพระศุกร์นะคะไปสถิตอยู่ในเรือนราหูเนี่ยไม่ค่อยจะ
ใช่ค่ะ
สวยงามเท่าไหร่
เป็นเรือนผู้ศัตรู
นะคะ
นะคะ
เนื่องจากถูกล่อลวงได้ถูกหลอกลวงได้ไม่ใช่ถูกล่อลวงถูกหลอกลวงได้นะคะอาจจะเสียรู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไปต่ออีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวพระพุธนะคะซึ่งเพิ่งยกย้ายมาดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่4แล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิภพที่7แล้วก็ตอนนี้โคจรสถิตที่ภพที่11ภพลาภะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ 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 ดาวพระพุธอยู่ลาภะนะคะถือว่าให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาจากพันธุ
ค่ะ
นะคะเราก็มาจากปัตตนิด้วยพันธุมาลาภะในช่วงนี้ในเรื่องอาคารสำนักงานที่ดินบ้านที่ดินอะไรต่างๆนะคะท่านที่กำลังเลือกซื้อหาอยู่ตอนนี้จะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ดีนะคะในช่วงนี้หรือว่า
ค่ะ
ญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินำลาภนำผลมาให้นะคะด้วยการเจรจาของท่านนะคะ
ค่ะ
ปัตตนิมาลาภะนะคะคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญานะคะช่วงนี้นะคะทำอะไรเนี่ยก็ถือว่าให้ลาภให้ผลให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะร่วมกับดาวพระเสาร์เนี่ยเรียกได้ว่าได้คู่สมพล
อืม
นะคะแล้วก็ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าคู่วิชาการแต่ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
พระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริ
ค่ะ
พูดอะไรเนี่ยอาจจะสร้างศัตรูได้นะคะอาจารย์
อ่า ระมัดระวังคำพูดนะคะแต่ในส่วนที่ดีก็มีเนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์ร่วมกับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่สมพลไอ้ยคู่ธาตุเป็นคู่ธาตุนะคะแล้วก็พระพุธกับพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่สมพล
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระพุธกับพระอาทิตย์เป็นคู่วิชาการเพราะฉะนั้นการใช้หลักการวิชาการต่างๆการพูดต้องเรียกว่าพูดดีก็ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดไม่ดีก็จะ
มีปัญหา
มีปัญหาต้องระมัดระวังนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะแล้วก็ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิและทีมงานทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอกราบคุณท่านอาจารย์ดร.พินโยพลเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วก็มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บแล้วก็โชคดีมหาศาล
ค่ะ
โชคดีในทุกๆวันนะคะแล้วก็เรามาพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้านะคะวันนี้พวกเราทั้งสองขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ